มาถึงตอนนี้ก็จะเฉลยข้อที่ 36 นะลูก ทีนี้คำพูดคำว่าข้อใดคือนิวตรอน นิวตรอนคือสิ่งที่โผล่ในหัวของหนูก็คือมีมวลใกล้เคียงกับโปรตอน ซึ่งเมื่อมีมวลใกล้เคียงกับโปรตอนดังนั้นจะตอบว่าเท่ากันไม่ได้นะครับ แล้วก็นิวตรอนต้องเป็นกลางทางไฟฟ้านะ ตรงนี้มันไม่ใช่นะครับ ข้อนี้เลยตอบข้อที่ 3 มีประมาณ 1,800 เท่านะ ประมาณนะลูกประมาณนะครับ ทีนี้ข้อนี้ลูกข้อที่ 37 ครับ เขาบอกว่ามีอิเล็กตรอนเท่ากับ 91 นะครับ 91 คือเลข 91 จะต้องอยู่ด้านล่างเนาะ แล้วก็มีนิวตรอนเท่ากับ 140 ถ้าที่มีเลขอะตอมเท่ากับ 91 นะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 ข้อ ทีนี้ลูกเขาบอกว่านิวตรอนอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ เลขด้านบนคือเลขที่เอานิวตรอนมาบวกกับโปรตอนนะครับ นี่คือนิวตรอน นี่คือโปรตอนนะครับ ด้านล่างคืออิเล็กตรอนเท่ากับ 91 โปรตอนก็เท่ากับ 91 โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เพราะตรงนี้ไม่มีประจุใดๆ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ 3 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 38 ครับ ข้อนี้ครับ สังเกตว่ามีประจุบวกแสดงว่าบวกมากกว่าลบอยู่ 1 ตัว ดังนั้นบวกมากกว่าลบอยู่ 1 ตัว หนูไปดูช้อยเลยก็ได้นะครับ บวกมากกว่าลบอยู่ 1 ตัวเข้าเขาก็คือข้อนี้ตัดทิ้งไปนะครับ บวกไม่ได้มากกว่าลบเนาะ บวกคือโปรตอน ทีนี้เด็กๆไปดูลูกโปรตอนมีกี่ตัวนะ มี 11 ตัวเท่านั้นนะครับ จะตอบ 12 ตัวไม่ได้นะ ตัดช้อยข้อที่ 2 ทิ้งไป และทีนี้หนูไปดูลูก ช้อยข้อนี้คืออิเล็กตรอนกับโปรตอนมันจะเท่ากันเลยไปดูที่นิวตรอนครับ นิวตรอนก็คือเลขด้านบนนะครับ ที่เกิดจากเอาเลขด้านล่างไปลบ เช่นตัวนี้โปรตอนมัน 11 ดังนั้นนิวตรอนต้องเป็น 12 นะครับ นี่คือนิวตรอน นี่คือโปรตอนนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้เลยตอบนิวตรอนเท่ากับ 12 ตอบข้อที่ 1 ข้อนี้ครับ ข้อใดผิดนะครับ ข้อนี้ก็คือหนูจะต้องมีความรู้ที่เพิ่มเติมจากสิ่งที่เรียนมาหนูอาจจะตอบไม่ได้ แต่หนูลองเอาเท่าที่เรารู้ก่อนว่าหนูจะตอบได้ไหม ข้อนี้หนูต้องดูลูก เจมส์แชดวิกค้นพบโปรตอนจริงไหม ไม่จริงนะครับ เจมส์แชดวิกค้นพบนิวตรอนนะลูก ค้นพบนิวตรอนนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ 2 นี่เป็นความโชคดี ในสิ่งที่หนูรู้มาน้อยแล้วหนูก็สามารถตอบได้นะครับ ข้อที่ 40 เลขมวลหมายถึง เลขมวลหมายถึงเลขด้านบน เลขที่อยู่ด้านบนนะครับ เช่นตัวนี้คือนี่ ตรงนี้คือเลขมวล เมื่อเลขมวลอยู่ด้านบน เลขมวลบ่งบอกอะไรบ้าง เลขมวลจะบ่งบอกจำนวนโปรตอนที่รวมกับนิวตรอนอยู่นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ 4 ข้อที่ 41 หมายถึง เลขอะตอมหมายถึง เลขอะตอมหมายถึงจำนวนเลขอะตอมคือเลขด้านล่าง เลขด้านล่างที่บ่งบอกถึงจำนวนโปรตอนที่เท่ากับอิเล็กตรอนนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบได้ข้อเดียวคือข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่ 42 จงพิจารณาข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อที่ 1 จำนวนโปรตอนเรียกว่าเลขอะตอม ผลรวมของจำนวนโปรตอนและนิวตรอนเรียกว่าเลขมวล เลขอะตอม ข้อใดไม่ถูกต้องนะ เลขอะตอมของธาตุเดียวกันมีจำนวนโปรตอนและนิวตรอนเท่ากัน แต่จำนวนอิเล็กตรอนต่างกันจึงเรียกว่าไอโซโทป อะตอมชนิดหนึ่งจะมีโปรตอนเฉพาะตัวไม่ซ้ำกับธาตุอื่นๆทีนี้มาไล่ดู ข้อที่ 1 ถูกต้องครับ โปรตอนเรียกว่าเลขอะตอม ผลรวมโปรตอนและนิวตรอนเรียกว่าเลขมวลถูกต้องครับ ธาตุชนิดหนึ่งๆจะมีโปรตอนเฉพาะตัวถูกต้องครับ ไม่ซ้ำกับธาตุอื่นๆแน่นอน ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ 3 นะครับ เป็นการพยายามตัด choice เอานะ ตัด choice เอานะครับ ข้อ 43 ครับ มี J กับ Q มีลักษณะดังนี้ ดังนั้นหนูต้องหาอิเล็กตรอนเท่ากับ 10 นะครับ แล้วก็โปรตอนเท่ากับ 10 แล้วก็นิวตรอนเท่ากับ 12 ตัวนี้ครับ อิเล็กตรอนเท่ากับ 16 แล้วก็โปรตอนเท่ากับ 16 แล้วก็นิวตรอนเท่ากับ 18 นะครับหาแต่ละตัว เขาบอกว่ามันต่างกันเท่าไหร่คือต้องเอามาลบกันครับ ถ้านิวตรอนต่างกันคือต่างกัน 6 นะครับ ดังนั้นโปรตอนต่างกันก็ต่างกัน 6 เหมือนกัน ตัวนี้กับตัวนี้มาใส่กันนะ ตอบข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 44 ครับ ข้อนี้จงเขียนสัญลักษณ์ของธาตุที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อนี้ลูก หนูเห็นคำว่าโปรตอน 9 ตัวนะครับ โปรตอน 9 ตัวให้ปิ๊งขึ้นมาในหัวหนูก็คือ 9F นะครับ 19 แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีนิวตรอนเท่ากับ 10 ตอบได้ทันที อันนี้คือข้อดีในการจำ ทีนี้อลูมิเนียมลูก อลูมิเนียมหนูพื้นคุ้นขึ้นมาในหัว อลูมิเนียมคือเลขอะตอม 13 เลขมวล 27 หนูลองหาอิเล็กตรอนก็เท่ากับ 13 แล้วก็โปรตอนเท่ากับ 13 แล้วก็นิวตรอนเท่ากับ 14 นะครับ หนูลองเอา 3 ตัวนี้รวมกันมันก็จะรวมกันได้เท่ากับ 40 พอดีครับลูก อันนี้นะ มันก็จะตรงกับตรงนี้พอดีครับ สามารถตอบได้แล้วนะครับ ตอบตัวนี้ก็ได้ ตอบตัวนี้ ข้อที่ 45 ครับ ไอออนในข้อใดมีจำนวนอิเล็กตรอนและนิวตรอนเท่ากัน ก็คือหนูจะต้องหาอิเล็กตรอนแล้วก็นิวตรอนเพื่อเช็คว่ามันเท่ากันไหม ตัวนี้จะมีอิเล็กตรอนอยู่เท่ากับ 21 ครับ ทำไมถึง 21 เพราะเสียไปแล้ว 3 ตัว อันนี้ถ้าบวกมากกว่าลูก ปกติทำให้เห็นภาพดีกว่า ทำให้เห็นภาพก็คือปกติอิเล็กตรอน 24 แล้วก็โปรตอน 24 แต่ถ้ามัน 24 เท่ากันมันจะประจุเป็น 0 แต่ข้อนี้คือมีบวกมากกว่า 3 ตัว ดังนั้นลบก็ถูกหักล้างไปเหลือ 21 ดังนั้นอิเล็กตรอนมี 21 ครับ ข้อนี้มีนิวตรอนเท่ากับ เอาด้านล่างกับด้านบนลบกันก็จะเหลือ 28 อันนี้ครับคือมีอิเล็กตรอน 21 นิวตรอน 28 ข้อนี้ไม่เท่ากันนะครับ ตัดทิ้งไป ข้อต่อไปครับ มีอิเล็กตรอนปกติมี 16 แต่ลบมากกว่าบวกก็คือ มากกว่า 2 ตัวนะครับ มากกว่า 2 ตัวดังนั้นอิเล็กตรอนจะมี 18 นะครับ โปรตอนมี 16 เนาะตามปกติ และนิวตรอนในข้อนี้มีเท่ากับ 16 นะครับ เพราะ 2 ตัวนี้ลบกัน ข้อนี้ก็ไม่เท่าครับ มาเช็คข้อนี้ครับ ข้อนี้คือมีโปรตอนเท่ากับ 19 อิเล็กตรอนต้องน้อยกว่า 1 ตัวก็คือ 18 แล้วก็ นิวตรอนเท่ากับ 21 นะครับ ข้อนี้ก็ไม่เท่านะครับ ข้อนี้ข้อที่ 45 เข้าก็คือ choice ข้อที่ 4 ครับ หนูลองวิเคราะห์เองนะทำไมถึงเท่านะครับ ข้อที่ 46 ครับ เมื่อโปรตอนตัวหนึ่งแล้วก็อิเล็กตรอนตัวหนึ่งอยู่ด้วยกันนะครับ มันจะเกิดเป็นอะไรขึ้นมา ข้อนี้ตอบได้ทันทีคืออะตอม ทำไมถึงต้องเป็นอะตอมครับ นึกถึงไฮโดรเจน 1 1 นี่คือข้อดีของการจำธาตุได้ เพราะไฮโดรเจน 1 1 นะครับ จะมีโปรตอนอยู่ 1 ตัว และมีอิเล็กตรอนอยู่ 1 ตัว แล้วก็มีนิวตรอนอยู่ 0 ตัว ในลักษณะประมาณนี้ครับ ก็คือมีโปรตอนตัวหนึ่งและอิเล็กตรอนตัวหนึ่งรวมกัน ก็จะเกิดเป็นธาตุไฮโดรเจนขึ้นมานะครับ หรือเกิดเป็นอะตอมไฮโดรเจน ตอบข้อที่ 4 ข้อที่ 47 ครับ อิเล็กตรอนทั้งหมดเท่ากันคือเอาอิเล็กตรอนมารวมกัน คาร์บอนคือ 6 ลูกที่หนูจำได้ O คือ 8 รวมได้ 14 อันนี้ 8 กับ 8 รวมได้ 16 ดังนั้นเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากันตัดทิ้งนะลูก เช็คตัวที่อยู่ใกล้ๆกัน 6 นะครับ ตัวนี้เป็น 8 เนาะ มันมีลบ1นะครับ รวมกันเป็น 14 ครับ ตัวนี้มี 7 ตัวนี้มี 8 เสียไป 1 เหลือ 7 ครับ 7 7 รวมกันได้ 14 ตัวนี้มี 7 บวก 7 ก็เป็น 14 ตัวนี้มี 6 ตัวนี้มี 8 ก็ได้ 14 ครับ ดังนั้นข้อนี้ครับ ตอบข้อที่ 3 เลยนะ เพราะทุกตัวเท่ากัน มาไล่ตัวที่ยังไม่เท่ากันบ้าง ตัวนี้มี 7 ตัวนี้มันเสียไป 1 ก็เหลือ 7 ได้ 14 ครับ ตัวนี้เป็น 7 7 ก็ 14 ครับ ตัวนี้เป็น 6 เป็น 8 ก็ 14 ครับ แต่ตัวนี้เป็น 8 กับเป็น 8 รวมกันได้ 16 ตัวนี้ไม่เท่าครับ ก็เลยทำให้ตอบไม่ได้เนาะ เขาต้องการตัวที่เท่ากัน ทีนี้มาดูครับ ข้อต่อไปข้อที่ 48 เขาบอกว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ A ก็คือ 20 24 10 กับ 24 10 ก็คือจำนวนโปรตอน แล้วก็ นิวตรอนคือ 4 ข้อนี้ผิดครับ ที่ถูกต้องต้องเขียนเป็น 10 กับ 14 นะครับ ข้อ B กับ D เป็นไอโซโทป ไอโซโทปคือโปรตอนเท่ากันนะครับ B กับ D มีโปรตอนเท่ากัน เป็นคำตอบที่ผิดครับ ไม่เท่านะครับ และ B กับ C เป็นไอออน B กับ C เป็นไอออน ไอออนก็คือมีประจุ ถ้ามีประจุคืออิเล็กตรอนจะไม่เท่ากับโปรตอนแน่นอน ไปเช็คครับ นี่ โอเค มีประจุถูกต้อง ทั้งสองมีสัญลักษณ์ธาตุเหมือนกัน ถ้าสัญลักษณ์ธาตุเหมือนกัน จะต้องมีโปรตอนเท่ากัน โปรตอนเท่ากัน ถ้าสัญลักษณ์ธาตุเหมือนกันนะ แต่ข้อนี้มันไม่เท่าครับ มันเลยผิด ข้อที่ 4 ครับ ธาตุ A เป็นธาตุเดียวกับ D หรือไม่ก็ได้ A เป็นธาตุเดียวกับ D หรือไม่ก็ได้ ไม่ถูกครับ ไม่ถูกนะ มันต้องเป็นธาตุเดียวกันนะครับ เพราะว่าโปรตอนเท่ากันต้องเป็นธาตุเดียวกันครับ ข้อนี้นะลูก ข้อที่ 48 ครับ ก็เลยตอบว่า ตอบว่า ไม่มีข้อถูกเลยนะ ข้อนี้ไม่มีข้อถูกเลยครับ ฟรี ข้อที่ 49 ไอโซโทปหมายถึงธาตุชนิดเดียวกันครับธาตุชนิดเดียวกันเนาะเพราะโปรตอนเท่ากัน คือโปรตอนเท่าต้องเป็นธาตุชนิดเดียวกัน เมื่อเป็นธาตุชนิดเดียวกัน แต่โปรตอนเท่ามวลห้ามเท่า มวลห้ามเท่าดังนั้นข้อนี้ตอบข้อเดียวก็คือข้อที่ 49 นะครับ ตอบข้อที่ 49 ตอบช้อยข้อ 4 ข้อที่ 50 ครับ ข้อที่ 50 ครับ ข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย ข้อใดถูกต้อง ข้อนี้เขาบอกว่าในนิวเคลียสจะมีประจุลบ1ประจุผิดครับ ในนิวเคลียสจะต้องมีประจุบวกเท่านั้น คือมีแค่โปรตอนอยู่ด้านในนะครับ ประจุลบตัวนี้หมายความว่ามีอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนอยู่ตัวหนึ่ง ข้อกอไก่ตัดทิ้งไปครับกอไก่ตัดทิ้งไป ทีนี้ไปเช็คขอไข่ครับ ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่ามีอิเล็กตรอนเท่ากัน เช่น ตัวนี้ปกติจะมีอิเล็กตรอน 11 แต่เสียไป 1 ก็จะเหลืออิเล็กตรอน 10 ตัว ตัวนี้ครับ ปกติมีอิเล็กตรอน 8 รับไปอีก 2 ก็จะมีอิเล็กตรอน 10 ตัว อิเล็กตรอนเท่ากัน ถูกต้องครับ ตอบขอไข่ถูกนะ ดังนั้นข้อที่ 4 ถูกตัดทิ้งไปเลย ในการเฉลยตัวนี้ครูจะพยายามสอนเรื่องตัด choice นะเพื่อความไวนะครับ หนูจะได้ไม่มีปัญหา ทีนี้ข้อที่ 51 ครับ คือหนูเสียไปแล้ว 3 ตัวหนูมี 36 แต่ถ้ายังไม่เสีย m จะต้องเป็น 39 นะครับ เลขมวล m เท่ากับ 88 คือเลขมวล m ข้างบนเป็น 88 เขาบอกว่าให้หาโปรตอนกับต่อนิวตรอน โปรตอนต้องตอบ39 ตัวครับ ตัด choice ข้อนี้และ choice ข้อนี้ทิ้งไปเนาะโปรตอนนะครับจะต้องคิดเลขเดิมๆที่ไม่มีประจุอยู่คือเลข 39 นี้ ส่วนนิวตรอนคือเอามาลบกันก็จะเหลือคำตอบคือ เหลือ 9 เหลือ 7 เหลือ 49 ตัวนะครับ ตอบ 49 ตัว ตอบข้อที่ 3 ครับ ข้อ 51 ตอบข้อที่ 3 ข้อ 52 ครับ ไอโซโทปของธาตุชนิดหนึ่งมีประจุในนิวเคลียสเป็น 8 เท่าของไฮโดรเจน ก็คือธาตุ X เนี่ยมี 8 เท่าของไฮโดรเจน นึกถึงไฮโดรเจนมีเลข 11 ประจุในนิวเคลียสของไฮโดรเจนก็คือโปรตอน โปรตอนของไฮโดรเจนมีค่าเท่ากับ 1 ตัว ดังนั้นข้อนี้มี 8 เท่าก็มี 8 ตัว มีเลขมวลเป็น 18 ของไฮโดรเจน เพราะไฮโดรเจนมี1นะถูกไหมครับ 18 เท่าก็เป็นเลข 18 เขาบอกว่าอาจจะมีอนุภาคมูลฐานเท่าไหร่ ก็คือจะต้องมีโปรตอน 8 แล้วก็อิเล็กตรอน 8 แล้วก็นิวตรอน 10 นะครับ ตอบ 8 8 10 ตอบข้อที่ 4 ข้อที่ 53 ครับ อนุภาคใดมีจำนวนอิเล็กตรอนทั้งหมดเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนของคลอรีน คลอรีนนี้จะเลขอะตอมเท่ากับ 17 แล้วก็ 35.5 ถูกไหมครับในการจำได้ อิเล็กตรอนของคลอรีนจะมีทั้งหมด 17 ตัว ข้อใดมี 17 ตัว Ne 10 ครับ ไม่ถูก S ปกติ 16 ครับ รับมาอีก 1 กลายเป็น 17 ครับ ตอบข้อ 4 เลย นี่คือการสุ่มเลือกแทนค่านะ ส่วนข้อที่เหลือครับ O คือ 6 ครับ F คือ 9 เอ้ย O คือ 8 ครับ F คือ 9 9 รวมกันยังไงก็เกิน 17 นะครับ และ O คือ 8 H คือ 1 บวกอีก 1 ถูกไหมครับ มันรับลบเข้ามา ดังนั้นข้อนี้ก็ได้แค่ 10 ตัว ไม่เท่ากับ 17 นะครับ ข้อใดมีอิเล็กตรอนรวมทุกอะตอมไม่เท่ากัน เช็คครับ ตัวนี้ 6 ครับ ตัวนี้ 8 8 8 รับเพิ่มอีก 2 ครับ ตัวนี้อ้าวเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะครับอ้าวลืมอ่านโจทย์ดีๆ เวเลนซ์อิเล็กตรอนคืออิเล็กตรอนวงสุดท้ายครับ วงสุดท้าย เช่น คาร์บอนเราจัดเรียงอิเล็กตรอนมันอยู่หมู่ที่ 4 มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 4 O อยู่หมู่ที่ 6 ก็มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 6 6 6 ถูกไหมครับ เพราะมี 3 ตัว แล้วก็แบบนี้ครับ รวมกันแล้วก็เอารับอีก 2 ตัวเข้ามา ก็กลายเป็นอีก 2 แบบนี้ครับ มันก็จะคำตอบเป็น 24 ตัว ส่วนตัวนี้ครับ ก็จะเป็น
ฮัลโหลครับ อยู่ ตึกสี่ชั้นครับ
หอดารินครับ
หอดารินครับ ครับผม
อันนี้จะเป็น 5 อันนี้ก็จะเป็น 6 6 6 แล้วก็รับมาอีก 1ดังนั้นข้อนี้ก็จะรวมกันได้เป็น 24 เหมือนกัน นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าไม่เท่ากัน เนาะ ข้อนี้เท่ากันนะครับ ตัดทิ้งไป ข้อนี้ครับก็ไล่ครับ N อยู่หมู่ 5 O อยู่หมู่ 6 หมู่ 6 หมู่ 6 รับมาอีก 1 ก็เท่ากับ 24 S อยู่หมู่ 6 O หมู่ 6 หมู่ 6 หมู่ 6 รับมาอีก 2 ก็จะได้เท่ากับ 26 ครับ ข้อนี้ไม่เท่านะ 24 กับ 26 ตอบข้อที่ 2 ไปนั่นเลยนะครับ ข้อที่ 55 ครับ ข้อใดถูกต้องที่สุดครับ ถ้าที่เป็นไอโซโทปกันต้องมีนิวตรอนเท่ากันผิดครับ ต้องโปรตอนเท่ากันนะจ๊ะ และตัวนี้ครับเป็นไอออน ไอออนที่มีอิเล็กตรอนเท่ากับจำนวนนิวตรอน ปกติอิเล็กตรอนมี 9 แต่รับมา 1 อิเล็กตรอนมี 10 และโปรตอนก็นิวตรอนเท่ากับเอาบนลบล่างก็มี 10 ดังนั้นของตัวนี้เท่ากันครับ ตอบข้อที่ 2 นะครับ ข้อนี้ตอบข้อที่ 2 เลย 55 นะครับ โอเค พอจะได้ทริคในการทำโจทย์ขึ้นมาแล้วเนาะ ดังนั้นครับ ในตอนต่อไปนะลูกหนูจะต้องทำข้อ 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 50 65 ละ 66 67 68 69 70 71 72 73 74 72ดีกว่า73ส่วนที่เหลือนะครับจะสอนในเรื่องของแบบจำลองอะตอมของโบแล้วก็ เรียนเรื่องการคำนวณ ค่าพลังงานของพวก คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับจะคำนวณให้ก่อนจะได้ทำอยู่ที่17ข้อนะ ทำ17ข้อแล้วครูจะเฉลยไป ในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ค่อยสอนเรื่องแบบจำลองอะตอมของโบ โอเคสู้ๆ